เอาให้ฟัง เพราะว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ให้เชื่อพระ บ่ให้เชื่อตำรับตำรา บ่ให้เชื่อได้ยินแต่ข่าวเล่าลือมา บ่ให้เชื่อที่เฮ็ดตามๆ กันมา เพิ่นให้เชื่อหยัง เพิ่นให้เชื่อเหตุผล เพิ่นเทศน์ไปมีเหตุมีผลหรือบ่ ตำรับตำราเพิ่นเขียนไปมีเหตุมีผลหรือบ่ ได้ยินแต่ข่าวเล่าลือมา มีเหตุมีผลหรือบ่ เฮ็ดตามๆ กันมา มีเหตุมีผลหรือบ่ เฮ็ดลงไป ทำลงไป ได้หรือเสีย นี่ ให้คิดอ่านใคร่ครวญพิจารณารอบคอบ ให้พิจารณารอบคอบ เป็นหยังจั่งว่าให้ทำบุญก่อน ตามคำอาราธนานิมนต์ของญาติของโยมของลูกของหลานก็ว่านิมนต์พาทำบุญบริษัท ทำบุญเปิดบริษัทใหม่ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ แต่ส่วนมากบ่ค่อยทำบุญกัน เพราะฉะนั้นต้องแยกบุญกับทานออกจากกัน จะเอาทานมาเป็นทำบุญ ทานเป็นอามิสบูชา บุญเป็นปฏิบัติบูชา บุญบ่ได้เสียเงิน บุญบ่ได้ซื้อ ทานต้องได้เสีย ต้องมีศรัทธา ต้องมีผู้รับ ถ้ามีปัจจัยกับมีศรัทธาแล้ว คันบ่มีผู้รับก็บ่ได้ทำทาน เป็นของยาก แต่คนเฮาชอบของยาก เพราะฉะนั้นโบราณหรือพระพุทธเจ้าเพิ่นจั่งว่าคนเฮามักยาก นี่ ง่ายๆ บ่พากันเฮ็ดตั๊ว พิธีกรรมพาเฮ็ดนี่ง่ายๆ จั่งซี้ล่ะ บ่ได้มีพิธีจุดธูปจุดเทียนบูชาดอกไม้อันใด อยากให้เน้นหนักภาคปฏิบัติ อยากให้เน้นหนักภาคปฏิบัติ คำว่าทำบุญ พระพุทธเจ้าเพิ่นสิได้ตรัสรู้ เพิ่นทำบุญเด้ เพิ่นทำทานแล้ว เพิ่นเซาทำทาน ทำทานมันเป็นเครื่องหนุนซื่อๆ แต่ให้ทำอยู่ ทำทานก็ได้ แต่ว่าจะให้เกินพอดี คันเกินพอดีมันนำจับพระ เห็นบ่ซั่นน่ะ ก่อนสิเข้าพรรษานำจับพระ เพราะว่าพระมีจตุปัจจัยหลาย มีรถมีลาหลาย มีนั่นมีนี่หลาย หาที่มาที่ไปบ่ได้ ตรวจสอบ ตรวจสอบบ่เห็นก็นำจับเพิ่น เพิ่นบ่ถามตัวเจ้าของว่าเป็นนำเจ้าของนี่ล่ะ เอาไปให้เพิ่น เป็นหยังจั่งบ่ว่า นี่เพิ่นว่าคนเฮาบ่ตรวจตัวเจ้าของ คอยแต่ติแต่ผู้อื่น อยากให้ติเจ้าของ อยากให้เตือนเจ้าของ คำว่าไปทำบุญ ให้รู้จักคำว่าทำบุญแน่ คันมื้ออื่นนี่บ่แม่นทำบุญเด้ ทำทานเด้ มื้อนี้จึงแม่นทำบุญเด้ มื้ออื่นเลี้ยงธาตุเลี้ยงสังขาร มื้อนี้เลี้ยงใจ มื้อนี้รักษาใจ มื้อนี้ตกแต่งใจ คนเฮามักแต่เลี้ยงร่างกาย มักแต่แต่งร่างกาย หาเงินหาทองหมดมื้อเท่าค่ำ วุ่นวันวุ่นวันอยู่นี่ มีแต่หามาเลี้ยงร่างกายเด้ น้อยคนผู้สิเลี้ยงใจ สิ่งเลี้ยงใจคือบาปกับบุญ คันผู้ใดใจมีบุญ บาปก็ไปอยู่ในใจบ่ได้ คันผู้ใดมีบาป บุญไปอยู่ในใจบ่ได้ นี่ล่ะ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสรู้ เพราะเพิ่นทำบุญอย่างเดียว เพิ่นเซาทำทาน ถึงเฮาสิบ่ได้ตรัสรู้คือพระพุทธเจ้าก็ให้รู้ใจจักหน่อย ยังไคอยู่ <coughs> คันเฮาปฏิบัติจุดนี้ เฮาก็สิเห็นใจเด้ เพราะเฮาเบิ่งใจ จั่งเตือนทีแรกแล้วเมื่อกี้นี่ คำว่าทำบุญคือการเบิ่งใจ มาทำบุญนะ ไปทำบุญ ให้ทำ ให้ปฏิบัติ ให้ทำคือให้ปฏิบัติ คันแม่นเฮ็ดงานทางโลกคือให้ทำนา อยากได้ข้าวคือทำนา คันอยากได้จตุปัจจัยเงินทองก็ทำงาน อยากได้บุญก็เฮ็ดเอา ทำเอา บ่แม่นของขอเอา เพิ่นให้อยู่ซุมื้อ ขอนำพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขอบุญปีใหม่ ขอพรปีใหม่ เพิ่นบ่ให้ดอกพรปีใหม่มันโดน เพิ่นให้พรมื้อใหม่ เพิ่นให้ทุกมื้อ แต่ว่าผู้ที่รับเอาคือโยม โยมสิรับเอาบ่ การรับเอาคือได้ปฏิบัติธรรม ภาชนะทองรองรับจากธรรมเมตตาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ คือเฮาลงมือปฏิบัติธรรม หรือคำว่าทำบุญ ถึงบ่ถูกเวลา เพิ่นให้ตลอดทุกเวลาเด้ วิหารธรรม เครื่องอยู่ของพระเจ้าพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพิ่นอยู่ด้วยกัน ให้อยู่เสมอเด้ แต่สำคัญอยู่กับเฮาผู้ที่รับเอา คือเทวดาโปรยฝนลงมานี่แหม คันผู้มีสติปัญญาก็มีโอ่งรองรับ คันผู้บ่มีสติปัญญาก็ปล่อยให้น้ำไหลถิ่ม คอยจะไปพุ้นน่ะ ยากนายหลวงอีกคือเก่า นี่ เพราะฉะนั้นอยากให้มีสติปัญญา คือให้เน้นหนักภาคปฏิบัติ บ่แม่นว่าเฮาสิเกิดมาอยู่ในโลกในสงสาร 100 ปี 10,000 ปีเด้ มาชั่วระยะหนึ่ง <coughs> ในโลกในสงสารเฮามีแล้ว อามิสสุขกับนิรามิสสุขมันแตกต่างกัน อามิสสุขนำไปใช้บ่ได้ นิรามิสสุขนำไปใช้ได้ ทุกภพทุกชาติ ทุกหนทุกแห่ง นำใจไป คือนิรามิสสุข อามิสสุขของโลกเอามาเลี้ยงร่างกายชั่วคราว แม่นเฮาสิรักษาดีปานใด ผมเส้นหนึ่งก็บ่ได้ไปนำ พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเฮาไปก่อนแล้ว ได้หยังไปนำ เมื่อเวลาเห็นพ่อเห็นแม่ไปก่อนแล้ว บ่มีแนวใดก็ให้มาตรวจตนเอง เฮาสิเอาหยังไปนำ ใจทุกดวงอยากเกิดมาเป็นผู้เป็นคน อยากพบพระพุทธศาสนา อยากปฏิบัติศีลธรรม แต่มาแล้วมีแต่มัวเมากันอยู่จั่งซั้น เห็นบ่ บอกให้นั่งนาทีทุกมื้อ มื้อละ 1 นาที มื้อหนึ่งมีจักนาที 1 นาทีเป็นการเลี้ยงใจ เป็นการรักษาใจ เป็นการตกแต่งใจ เป็นการให้อาหารใจ คือเฮ็ดบ่ได้ คือทำบ่ได้ ใจเป็นตัวของเฮา สังขารร่างกายมรดกของพ่อของแม่ พ่อผู้เดียวบ่ได้ร่างกาย แม่ผู้เดียวบ่ได้ร่างกาย เมื่อเวลาใจออกไปแล้ว ร่างกายก้อนนี้ก็เผาถิ่มจูดถิ่มต้นตัว บัดพากันเบิ่งกันแล้ว เมิดมื้อเท่าค่ำหาบำรุงบำเรอ แต่ผลสุดท้ายก็เฒ่า เฒ่าคือเก่า ก็แก่คือเก่า ก็เจ็บคือเก่า ก็ตายคือเก่า บัดใจเป็นของเจ้าของ เป็นหยังบ่เบิ่ง เป็นหยังบ่รักษา เสียใจที่สุดคือบ่มีร่างกาย บัดสิเฮ็ดคุณงามความดีเฮ็ดหยังบ่ได้ ไปตามภพภูมิของตนเอง ปฏิบัติอยู่ทุกมื้อนี้ เฮ็ดคุณงามความดีไปสุคติ คันบ่ได้เฮ็ดคุณงามความดีอยู่ในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ไปทุคติ นั่น เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานตกนรกหมกไหม้ไปทางต่ำ นี่มัวแต่กินบุญเก่า คันบ่สร้างต่ออีก บ่เฮ็ดต่ออีก ขาดทุน นี่เพียงได้บอก จึงได้เตือนอยู่เสมอ เสียใจที่สุดคือ ทุกข์ที่สุดคือหาบ่อนเกิด บัดนี้พากันเกิดได้แล้ว พากันประมาทเป็นตัวบัด บัดสิเกิดภพหน้าชาติหน้า คันบ่มีคุณธรรมส่งไปนี่ โอ้ย กฎกรรมกฎเวรดึงไปทางต่ำพุ้นเด้ เพราะฉะนั้นจึงได้เตือนอยู่เสมอ บ่ได้ดีใจนำสมัยใหม่ พากันเห่อเห่อตั้งแต่อามิสบูชา จนว่าพระลำบากลำบน ไปนั่งบ่อนใดบ่ได้นั่งซื่อๆ เด้ ฉันนั่นฉันนี่ปรมัตถ์นะหลวงพ่อ แน่ มื้อหนึ่งจักเท่าใดเทื่อ ขอให้นั่งบ่อนใดเท่านั้น สิไปนั่งอยู่สบายใจก็บ่ได้ กวนนั่นกวนนี่ เอ้ย เบิ่งห้องพระ เบิ่งในห้องกุฏิกุตัง บ่มีบ่อนนั่ง บ่มีบ่อนนั่น คนแต่อามิสบูชาไปไหน จนว่าพระเจ้าพระสงฆ์บ่ได้มีเวลานั่งสมาธิภาวนา แต่งแต่บ่อนไว้สิ่งของบังสุกุลของสังฆทาน นี่จึงได้ว่าบ่ได้ดีใจนำอามิสบูชา คันทานเป็นมีสติปัญญาควรสิคิดอ่านรอบคอบรอบรู้ บ่อยากให้เกินพอดี และก็ให้ทานสิ่งที่เป็นประโยชน์ แนวเป็นประโยชน์ถมเถไปนี่ ยามบุญปีใหม่ ยามเทศกาลสงกรานต์ ขนนั่นขนนี่ ขนข้าวต้มขนมไปกองมาเนินเพิ่นพึก โอ้ย พระอาบเหี่ยต่างน้ำเพื่อจะได้ฉันว่าซั่น เห็นบ่ใส่บาตรทุกมื้อนี้ ได้เทจักเท่าใดเที่ยว เท่าใดเที่ยวมานี่ พระพุทธเจ้าไปบิณฑบาต เอาเท่ากำปั้นพอได้ฉัน เข้าป่าเข้าดง มิดกีรี บ่มีโรงทาน บ่มีบ่อนสิคนไปลงสิ่งส่งของอีก ให้วุ่นคือซุมื้อนี้ มีแต่เสริมให้กิเลสเกิดขึ้น นั่น เพราะฉะนั้นจึงได้เตือนให้พยายามเน้นหนักภาคปฏิบัติบูชา แต่จะไปว่าเฮ็ดบ่ได้ การเฮ็ดบ่ได้ ทำบ่ได้ พระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ได้สอน พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนคน และก็สอนคนที่มีชีวิตอยู่ เพิ่นบ่ได้สอนคนตายที่ภูมิอื่นภพอื่น เทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ต้องหมดอายุขัยซะก่อน ลงมาไต่อันดับขึ้นไปจากคนเด้ เพราะฉะนั้นเฮาเป็นผู้เป็นคนให้พยายามเน้นหนักภาคปฏิบัติจุดนี้ คันได้เสียเงินหลวงพ่อบ่บอก บ่ได้ซื้อจักบาทจักสตางค์ ขอร้องจากนายของเฮาคือความขี้เกียจขี้คร้าน ไล่ความขี้เกียจขี้คร้านก็นั่งได้ ตัวนั่งเบิ่งใจของเจ้าของ นั่งเบิ่งลมเข้าลมออก เฮาอยู่กับลมเป็นหยังบ่เบิ่งลม ลมออกบ่เข้าก็ตาย ลมเข้าไปลมมาบ่ออกก็ตาย ตันตัว สิไปเบิ่งแต่ร่างกายแนวบูดแนวเน่า โอ้ย แต่งแต่ใดมันก็บูดก็เน่าคือเก่าน่ะ ของความเป็นจริงเพิ่นสอนซั่นเด้ พระพุทธเจ้า ปฏิกูลสกปรกโสโครก นั่น เกสาโลมานะขาทันตา ตะโจ ทันตา นะขาโลมาเกสา นั่น อุปัชฌาย์เพิ่นสอนพระ แล้วก็โยมเอาไปใช้ก็ได้คือกัน สิได้ลดหย่อนผ่อนผันเรื่องกระเป๋าแน่ สิบ่ได้ใช้ดูปานใด นั่น <coughs> เพราะฉะนั้นไปไสมาไสให้คำนึงถึงความสำคัญคือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเด้ จะถือว่าเป็นของเล็กๆ น้อยๆ เด้ นั่น <coughs> เพราะฉะนั้นในฐานะเฮามีโอกาสดียังมีชีวิตอยู่ ยังมีชีวิตได้พาประพฤติปฏิบัติศีลธรรม โดยเฉพาะการทำบุญ มื้อหนึ่ง 1 นาที นี่การรักษาใจด้วยอำนาจบุญกุศลของตนญาติโยมลูกเต้าหลานเหลน ได้เสียสละมาฟังปริตตมงคลจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ซึ่งมีแต่ระดับพ่อแม่ครูบาอาจารย์มีคุณศีลคุณธรรม ได้ดูได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟังเป็นบุญเป็นกุศล อำนาจบุญกุศลส่วนนี้ อำนาจบุญกุศลของคุณพระพุทธพระธรรมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ จงมาร่วมกันเป็นบุญเป็นกุศล จงปกป้องปกปักรักษาออกตนญาติโยมลูกหลานให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขกายสุขใจ ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย การงานสิ่งใดการเงินสิ่งใดก็จงสำเร็จ จงสำเร็จ สมดังความมุ่งมั่นปรารถนา โดยเฉพาะในศีลธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ก็จงมีดวงตาดวงใจได้เห็นศีลเห็นธรรมในภพชาตินี้เถิด
โอกาสนี้นะครับเรียนเชิญท่าน ประธานได้ยกประกาศนียบัตร